เห็นฉันเห็นว่ามันกว้างใหญ่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกมลวานิมณีเลขที่สิบหกค่ะ
ดิฉันนางสาวปริสุทธิ์ในทองหลางเลขที่สิบเจ็ดค่ะ
ดิฉันนางสาวสุมัทนาชัยโยเลขที่สิบแปดค่ะ
กับผมนายพายพายพิรักษ์ใสที่สิบเก้าครับ
พวกเราเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับหกโรงเรียนพิมายวิทยาค่ะ
วันนี้พวกเรามาถ่ายทำการทอเสื่อ ที่บ้านหนองหัวช้าง ตำบลนิคมสร้างตนเอง อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมาค่ะ
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่สถานที่ที่เราจะมาตัดต้นกกเพื่อที่จะไปทำเสื่อแล้วนะคะ
ค่ะ เราไปดูวิธีการตัดต้นกกกันเลยนะคะ ไปค่ะ
นี่นะคะเราจะตัดตรงที่โคนต้นมันนะคะ
หลังจากที่เราได้ต้นกกเหล่านี้แล้วนะคะ เราจะนำต้นกกเหล่านี้ไปแบ่งเป็นสี่ส่วนกันค่ะ เพื่อจะเป็นวัสดุในการทอเสื่อนะคะ เราไปกันเลยค่ะ
แล้วฉันก็เดินไปตามเส้นทางนั้น ฉัน
การตัดกกนะครับ อันดับแรกเราจะตัดใบกกออกก่อน นี่นะครับคือการตัด เราจะตัดออกแบบนี้ หลัง
แล้วฉันก็เดินไปตามเส้นทางนั้น ฉันก็ได้เจอ
เมื่อตัดใบออกแล้วนะครับ เราก็จะได้ชิ้นส่วนเป็นแบบนี้ เราก็จะมาแบ่งเป็นสี่ส่วนครับ
นี่นะคะคือวิธีการแบ่งต้นกกให้เป็นส่วนๆนะคะ
แล้วฉันก็เดินไปตามเส้นทางนั้น ฉันก็ได้เจอคำตอบดังใจ แต่มันไม่ได้มีเพียงคำตอบเดียวนั้น คำหนึ่งคำอาจพาไปไกลแสนไกล
เมื่อเราแบ่งกกออกเป็นสี่ส่วนแล้วนะคะ เราจะนำต้นกกเหล่านี้ไปตากค่ะ เพื่อให้มันแห้งนะคะ มีวิธีการทำดังนี้ค่ะ เอาต้นกกมาเรียงกันไว้นะคะ ตากแดดไว้ค่ะ
ค่ะ แล้วก็จะตากแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าแดดแรงเราก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งวันนะคะ แต่ว่าถ้าแดดไม่แรงนักเราก็จะใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม วันด้วยกันค่ะ
แล้วฉันก็เดินไปตามเส้นทางนั้น ฉันก็ได้เจอคำ
ค่ะหลังจากที่เรานำกกไปตากไว้ประมาณสองวันนะคะ เราก็จะได้กกที่แห้งสนิทแบบนี้ค่ะ เราเราก็จะนำกกเหล่านี้ไปเก็บไว้ทอเสื่อต่อไปนะคะ เก็บเลยค่ะ
แล้วถ้าเราอยากได้ให้มีสีสันมากกว่านี้ เราก็นำไปย้อมสีได้นะคะ ใช้สีผสมอาหารค่ะ
ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะมาพบกับวิทยากรที่ให้ความรู้ด้านการทอเสื่อนะครับ เชิญไปพบเลยครับ คุณย่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณย่ากำลังทำอะไรอยู่ครับ
หางเสือ
คุณย่าชื่ออะไรคะ
เหลือ
นามสกุลค่ะ
น้ำเงิน
คุณยายแหล่น้ำนิน อายุเท่าไหร่คะ
คิด
เจ็ดสิบเอ็ดปี แล้วคุณย่าทำมานานเท่าไหร่ละคะ
งาน
ประมาณกี่ปีแล้วคะ
สักสักปีจำได้
นะแสดงว่านานมากเลยใช่ไหมคะ
อืม
เมื่อก่อนการทอเสื่อยังเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ
อืม
ก็ยังคงอนุรักษ์วิธีการทำแบบเดิม
อืม
ตอนนี้คุณย่ากำลังทำอะไรอยู่คะ
หางเสือ
ในขั้นตอนการกางเสื่อนะคะ
คะเวลาทำเสื่อแต่ละผืนใช้เวลานานเท่าไหร่คะ
นาน
ประมาณกี่วันคะ
สองวันก็มี เสือใหญ่มันก็สองวันทั้งเรียวผืน หมูนี่ก็วันกว่า
ค่ะ
ก็ทอไว้นั่นนี่หลายผืนนี่
ส่วนส่วนมากทอไว้ใช้เองหรือว่าจำหน่ายครับคุณย่า
ขายก็ขายมีคนซื้อก็ขาย มีคนซื้อก็เก็บไว้
แล้วราคาล่ะครับ
ราคากับสองร้อยสามร้อยนั่นแหละ พื้นละสามร้อยพื้นละห้าร้อย
แล้วแต่ขนาดใช่ไหมคะ
นั่นแหละหมูสามผับนี่ก็ขายห้าร้อย หมูสองผับน่ะขายสามร้อยนั่นหมูหนังสามร้อย
ค่ะ พวกเราจะมาเรียนรู้การทำเสื่อกันนะคะ โดยการทดลองปฏิบัติจริงค่ะ เชิญดูวิธีการทำเสื่อเลยค่ะ
เราก็จะสอด เข้ามานะครับ แล้วเราก็จะจัดรูปร่าง แล้วเราก็จะกระทบนะครับ แล้วเราก็ จะ เก็บรายละเอียดด้วยการมัด
เก็บริม
เขาง่ายๆนึงดอก ข้อสีแต่มันยาก ความเป็นยังไง ข้อสีมันสลับกัน
แล้วเราก็ จะทำแบบนี้จนเสร็จขั้นตอนนะครับ จากก็
แล้วฉันก็เดินไปตามเส้นทางนั้น ฉันก็ได้เจอคำตอบดังใจ แต่มันไม่ได้มีเพียงคำตอบเดียวนั้น คำหนึ่งคำอาจพาไปไกลแสนไกล เมื่อได้เจอความหมายของคำตอบ อาจฟังดูเข้าที แต่ที่จริงความลับของคำตอบ มันคือคำถามต่อไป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  แล้วฉันก็เดินไปตามเส้นทางนั้น ฉันก็ได้เจอคำตอบดังใจ แต่มันไม่ได้มีเพียงทางเส้นเดียวนั้น ทางหนึ่งทางอาจพาไปไกลแสนไกลไกล แสนไกล ไกล คำหนึ่งคำอาจพาไปไกลแสนไกล ความลับของคำตอบคือคำถามต่อไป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  ฉันเห็นท้องฟ้าที่มันกว้างใหญ่ ไกลออกไปฉันยังอยากรู้ มีแค่เมฆหมอกหรือไม่ใช่คำตอบ
ค่ะนี่นะคะคือผลงานการทอเสื่อของพวกเราค่ะ ซึ่งพวกเราลงมือทอด้วยตนเองนะคะ ผืนขนาดนี้ก็จะนำไปจำหน่ายได้นะคะ ในราคาประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย บาทค่ะ ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณคุณย่าแหล่น้ำนินนะคะ ที่เป็นวิทยากรในการทอเสื่อให้กับพวกเราวันนี้ พวกเราได้ความรู้เกี่ยวกับการทอเสื่อเยอะแยะเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอขอบคุณสถานที่ในการถ่ายทำบ้านเลขที่ ยี่สิบเก้าทับสอง หมู่ แปด บ้านหนองหัวช้าง ตำบลนิคมสร้างตนเอง อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา ที่เป็นสถานที่ในการถ่ายทำและการเรียนรู้การทอเสื่อของพวกเราในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เห็นฉันเห็น
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดี
ะ ดิฉันนางสาวกมลวรรณอินมณีเลขที่ สิบหก ค่ะ
ดิฉันนางสาวปริสุทธิ์ในทองหลางเลขที่สิบเจ็ดค่ะ
ดิฉันนางสาวชวน
ว่าไปแยกกันถ่ายด้วย
คนเดียว
แยกกันถ่าย
เห็นฉันเห็นว่ามันกว้างใหญ่ ทำยัง เห็นฉันเห็น
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ
ดิฉันนางสาวกมลวรรณ
หัวดา
เร็วๆไปฐานดูว่าฐาน
หมดกันหมดกันเอาใหม่
แล้วฉันก็เดินไปตามเส้นทางนั้น ฉันก็ได้เจอคำตอบดังใจ แต่มันไม่ได้มีเพียงคำตอบเดียวนั้น คำหนึ่งคำอาจพาไปไกลแสนไกล